ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
<laughs> เนาะให้แม่นุ่นห้าสิบดอลเพิ่นว่าเนาะทางทางบ่าวบุญเผยเนาะ อ่า
ใจหลายเด้อเนาะ
โดยทางบ่าวบุญเผยกับบ่าวสาลี
ใจ พ่อกับแม่
อ่าห้าสิบดอลพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
สิให้เมียต่อแล้ว
ห้า ห้าสิบดอลแบบว่าแบ่งกับบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ซื้อนั่นอยู่ได้กิน ปีใหม่เนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาของขวัญปีใหม่
โอ้ใจหลายเด้อเนาะ
<laughs> โดยเป็นเงินของทางเมเคโฟจีพี่น้องเอ้ย
ป้าตีกินนี่ลูก
เออ
นี่ลูกจับสีแบบนี้ลูก
<laughs> เองว่า
จ้า อยู่กันนั่ง ใหญ่ไว้
เก็บไว้ถุงไว้แล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ยเอาพี่กันดู ว้าอนุนน้อยเฮา แต่งตัวหล่อเต้มื้อนี้ หึแต่งตัวหล่อให้ไปใช้นี่ จะไปใช้มื้อนี้ ฮะ
เออไปกินยังอ่ะ
เอาไปกินยัง <laughs> เออมื้อนี้น่ะทาง บ่าวคำเพิ่นอ่านัดให้ไปกิน อ่าข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ฮ้านมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่า เลี้ยงปีใหม่ว่าซั่นซะเนาะ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่าวแสนคือเก่าเนาะตอนนี้ก็อยู่ปั๊มปตทพี่น้องเอ้ยเนาะแวะเข้ามา อ่า พอดีว่ามาล้างรถพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อ่าเข้าห้องน้ำห้องในเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้ออัน มา อ่าครบหน้าครบตาเนาะของครอบครอบครัวพี่น้องเอ้ยเบิดสุผู้สุคนเลยมื้อนี้เนาะ ปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกท่านเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาว่าการงานการเงินเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าปีเก่าอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่แสนเนาะพอดีว่ามีทาง อ่าแม่เคพอจีเนาะเพิ่นได้ฝากเงินฝากคำมาเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะให้กับทางทีมงานนำแน่มื้อนี้เนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อแม่เด้อเนาะทางแม่เคพอจีพี่น้องเอ้ย เนาะก็เพิ่นได้ฝากอ่าปัจจัยมาไว้ให้ อ่าขอบเป็นของขวัญปีใหม่เนาะให้กับทางทีมงานนำแน่พี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะจังใดก็ อ่าปีใหม่นี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะแล้วก็พากัน ไปกินข้าวเนาะกับทางทีมงานแล้วก็ว่าสิไป อ่าทำบุญเลยเนาะอยู่วัดพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็ทางทีมงานเฮายังบ่ทันได้ อ่ามาออกมาครบเนาะพอดีว่ามาพักเช้าอยู่นี่ก่อนเนาะ <laughs> พากันพาอ่าเข้าห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะทางแม่อานนท์เนาะอาบุญเพยอ่า
พาลูกพาเต้าออกมาหาทำบุญก่อนมื้อนี้วะ
อ่า มนุงมนุ่ยได้มื้อนี้เนาะ <laughs> โดยสบายดี
ม่วนนะมื้อนี้เนาะ
อ่าอานนท์สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีเด้อลูกสบายดีสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุ ง สบายดีป้าลุงก่อน
เบิ่งแม่เอาไว้ให้ก่อนพุ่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 นอยู่พุ่นพุ่นพี่พุ่นพี่ป้าลุงสบายดีป้าลุงนกก่อนนกนกก่อน
แอมกล้องก่อน อ่า สบายดีป้าลุง
สวัสดีอะไร
โด
เออ
ยสบายดีปีใหม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่เออนุ่นมีของขวัญปีใหม่แล้วบ่มื้อนี้ยังบ่ฮะท่านคือสิมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับบ่จิตโทรมาเลย
โดย
แป๊บนึงเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่จิตเพิ่นโทรมาเนาะว่า
ไหน
อัน
เอา
มาแล้วว่าซั่น
โอ้มาแล้วฝูงนกเฮายังคน
<laughs> ป้าบุญเพยว่าข้อยเห็นเจ้าไปกวนมันเมื่อวานนี่วานนี้ว่าคือมื้อใดไปกวนมันน่ะ
วานนี่วานนี้
ได้จักสอบ
อ่าก้นของเขาเขาพ่อก่อนเนาะ
อืม
ว่าเฮาเคลียร์สถานที่แบบ
เอาบ่ได้แม่นของเจ้าบ่
ค่อยหากระตัดล้ำไว้
เออเป็นจั่งใดมันปีนี้งามอยู่บ่
งามอยู่
งามอยู่เนาะเออเออเออแต่ว่าธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
เออเสียทีแต่ว่ามันบ่เป็นราคาปีนี้เนาะ
มันบ่เป็นราคาปีนี้โอ้ยว่ากะ
เออเออเออ
เป็นราคากะเฮาก็ได้ปลูกได้หยังเฮาก็ต้องได้ก้นนั่นแหละคือว่าแหล้วมันก็
โดย แต่ว่ามื้อนี้ก็ออกมาพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเนาะ
เออ หน้าแล้วพี่น้อง
พาลูกพาเต้ามาก่อนอ่าเป็นมื้อวันปีใหม่เนาะ
ไม่
พาเพิ่นไปอ่าเล่นก่อนทำบุญก่อนทางอนุนเนาะก็มื้ออื่นเพิ่นก็
หยุดโรงเรียน
ไปโรงเรียนต่อได้มื้อนี่ได้เนาะ
หยุด
ก็พอดีแล้วออกมาครบหน้าครบตามื้อนี้ก็พอดีว่ามีอ่าของขวัญปีใหม่ให้เนาะผู้เล็กผู้น้อยๆพี่น้องพอได้
ตั้งแต่ว่านนี่ เออ
เต้นได้ข่อยเนาะใจได้
<coughs>
รถได้ครับ
อืม
ช่วงนี้คือว่าแล้วเป็นวัดเลยช่วงนี้พี่น้องเนาะ
อืมเป็นวัดบ่
ผมว่าแต่บ่แสนนะว่าถึงเจ้าของแล้วบ่
ว้าวข่อยบ่อยู่ถ้าว่ายังบ่ทันได้เป็นอาจจะเพิ่งเว้า
อ่า
เออมันถามมันมันได้ยินตัวไหน
ได้ยินนะบ่
โอ้ย
ว่าแสดงว่ามีตัวตนได้เหรอเนาะ
<laughs> มันได้มันได้ยินตัวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
หากเป็นเมื่อวานนี้
เนี่ยน่ะไผ
ขึ้นไปใช้
คนบ้านเฮาบ่เอาแม่นบ่
บ้านเฮานี่แหละบ้านเฮา เออบ้านเฮา
เออคนบ้านเฮา
แม่น
เออฉันบ่บ่ใช่นะบ่บ่ฮู้เลยเออเออเออว่าผู้ผู้ผู้แรกอะนะ
อ่านี่กับคนบ้านเฮาคนบ้านเฮาคนได้ผัวบ้าน
เออ เออผู้นั้นฮู้แล้วบ่น่ะ
คนได้ผัวบ้านนั้นน่ะเด้
เออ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 
บ้านยางอันนี้ ตาบุญ
อืมสะบุญบ่โดยพากันไปทางใดเด้พากันไปทางใดวะ
ได้กินกินบัด
เออ
เพิ่นมาแต่ตลาด
ไปกิน มาจากตลาดเนาะ
แล้วพ่ออัน หมู่สมัยเฮียน
อืม
หมู่สมัยเฮียนน้องกัน
เลย
เพิ่นอายกล้อง
<laughs> เออไอ้กล้องว่าเฮ้ยเนาะว่าใจคือจะเข้าแท้กล้องนี่เนาะ
เพิ่นมาแต่ตลาด
<laughs> เลยเลยเลยไปเนาะมามาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ อ่าเอาเอาก่อนปีใหม่ให้ทาง ทีมงานเราก่อนมื้อนี้เนาะ พอได้ ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้เต้ากินเนาะ เอ่อถ้าพอดีล้างรถน้ำแน่พี่น้องเอ้ย อืม
เด้อน้องเด้อ
<laughs> อ่าบอสลีไม่ได้ข่าวลาวอยู่ข้างในเมื่อคืนนี่
เราอยู่เฮือนที่เรา
เฮือนบ่
รถได้ลูก
เออรถรถรถ
มามาพี่ลูก
อ่า
นุ่นน้อยรถได้ลูกมาพี่ลูก
มาพี่เด้อ พี่พาพากันมายืนนั่งอยู่พี่ปะ ฮะ มันรถเลย เอามันก่อนพี่น้องเอ้ย เอาของขวัญปีใหม่ให้ก่อนเนาะ เออ
เอาเนี่ย
ฮะ
เอ้ยอยากได้อยากได้อย่าว้าวลูกอย่าว้าวโอ้
อยากเอากันเด้ เออ
เรื่องเงินนี่
เออ
ไว้โกมูนะเนาะ
ไปแท้เนาะอันนั้นเนาะ
เอาไปทิมลูกอ่ะ
เออเออเออพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาก่อนเนาะ อืม เอาเนาะทาง พอดีว่าเป็นเงินของทางเงินไมเคโพจีเพิ่นฝากมาให้เนาะอ่าไว้
อ๋อโดย จำเพิ่นได้อยู่พี่น้องเนาะ
อ่าซื้อของขวัญปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ประจำเลย
<laughs> เนาะให้แม่นุ่นห้าสิบดอลเพิ่นว่าเนาะ
อ๋อ
ทางแม่
สบายเด้อทั้งพ่อกับแม่เนาะโดย
เอ่ อโดยพอได้ ให้จะได้ลูกให้จะได้ก่อน
เฮ็ดอะไรเฮ็ด
เออเอาให้นุ่นซื้อ
ตูจ้าไว้เนาะเห็นเงินนี่
เออ <laughs> ให้ของข่อยบ่
ของเจ้า
ยังเนี่ย
เออมา ทางนี้ก่อนวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยายมองอีกบ่
ย้ายหม่องอีกก่อนเพื่อเอาเงินให้ไล่ย้ายหม่องตั้งหลายเทื่อเนาะ
ง่ายหมองแล้วบัดนี้
อย่างน้อยก็ป่วนเลยอยู่พุ่นน่ะ
ตัวป่วน
บ่ได้ออกมาได้บัดนี้เนาะ
<laughs> เออเอาทางทางบ่าวบุญเผยเนาะ
ตัวป่วนมานำ
เออขอบใจหลายเด้อเนาะ
อ่า โดยทางบ่าวบุญ
ใจ
เมียมานำได้ให้เมียบ่จ้ะ
เผยกับบ่าวสาลี อ่าห้าสิบดอลพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
ใจหลายเนาะ บ่เพิ่นก็สิให้เมียต่อแหล้ว
ห้า ห้าสิบดอลแบบว่าแบ่งกับบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
บ่ได้ซื้อ
โดย
นั่นอยู่ได้กิน ปีใหม่เนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจพ่อกับแม่เพิ่นหลายเด้อเนาะ
ทาง แม่เคโพจีเนาะ
ดีปีใหม่เด้อเนาะ
อ่าทางทางบ่าวสาลี มามาบ่าวสาลี
ว่าจะดี
อืม
หลายเด้อเนาะ
อืมเนาะเอาของขวัญปีใหม่
โอ้ใจหลายเด้อเนาะ
<laughs> โดยเป็นเงินของทางแม่เคโพจีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อเนาะ
โดยทางบ่าวบุญเผยกับบ่าวสาลีทางแม่นเพิ่นว่าให้ห้าสิบดอลเนาะแบ่งกันพี่น้องเอ้ย อ่าพอได้ซื้อกระต้มขนมสู่ลูกสู่เต้ากินปีใหม่เนาะ เออแล้วก็ทางเฮาก็ออกจากนี้ก็สิพากันไปกินข้าวแล้วก็อ่าไปอ่าธาตุโพนเนาะว่าสิไปวัดก่อนพี่น้องเอ้ยทำบุญแล้วก็
บุญเลย โดยทำบุญเนาะ ทำบุญก่อน
จักสิไปทางใดแน่แหละมื้อนี้เนาะติดตามเบิ่งนำกัน
โดย
<laughs> เออเนาะไปพากันเข้าหลาของได้มื้อนี้คืนนี้
คืนนี้นอนอยู่เฮือนบ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปทาง
อืม
คืนนี้
ใดบ่ได้เข้าลาวทางใดเลยมิด
มิดจีรีติ
มาแลงก็จักสิไปทางไหนแล้วเนาะ
จีรีเลย ลูกพี่บ่พาไปไปบ่ได้แล้วเนาะ
ลูกพี่พาไป
เอา
ลูกพี่พาไปเนาะลูกพี่พานอนเด้
<laughs> โอ้ยเนาะเห็นว่าก็ได้เอาไปพาไปโหลดครัวก็จะไปโหลดลูกข่อยบ่นะ
เออ บ่เนาะ
เนาะ
บ่ขนาดคือว่าได้ขนาดลูกพี่พาไปอันเชฟโปนก็ยังไปนำกันเนาะ
เออ เออ
อ่ามีแต่ข่อยแหละผู้เดียวบ่ได้ไปพลาดกินนี่
เออ
เอาโอกาสหน้า
เอ
โอกาสหน้าข่อยว่าเนาะ
โอกาสหน้า โอกาสหน้าจึงว่ากันใหม่
อโดยโดย เอามีแต่สิให้อันขอบคุญขอบคุณทางทางแม่เพิ่นก่อนเนาะ <coughs> นั่งอยู่นี่ก็ได้ <coughs> โอเคโพจีเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าตั้งหน้าผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้เนาะให้ขอบคุณ
เอาของตัวเอง
ให้ทางแม่อนุนก็ได้
อ่า
อืมอืมตั้งหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอได้
หนึ่ง
คนได้ค่อย
วีโรด
อืม
วีโรด
โดยเนาะอ่ะเนาะนมมือขึ้นพร้อมกัน
อีเอไข่อีเอไข่
โดยดูนมมือมาแล้วขอบขอบคุณแม่ตู้โดย
เออ
ทางแม่น้องอนนท์ก็ขอขอบบุญขอบ
แม่ตู้นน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 
อืม
<laughs> ตัวบวนเนาะพี่น้อง
<laughs>
โดยทางแม่
เดี๋ยวมาเบิ่งพี่มาเบิ่งมาพี่มาพี่
ทางแม่น้องอนนท์ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางอันแม่เคพอจีเนาะที่ว่า
อืม
อ่าฝากเงินมาให้ทางลูกๆเนาะได้ซื้ออยู่ซื้อกินปีใหม่
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะทั้งพ่อกับแม่เนาะตลอดปีและตลอดไปเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานยืนยาวต่อไปเนาะโดยสาธุ
อืมปีใหม่เนาะ
สาธุเนาะ
โดย
ร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ
มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
แรงมีหมัน
<laughs>
โดย
ขวัญยืน
เออ
ปีใหม่เนาะ
<laughs> ได้อยู่
เออสบายดี
พ่อกับแม่แล้ว
น้ำลูกน้ำหลานต่อ
ปีใหม่
ก็ทั้ง
ไปพี่น้องเอ้ย
บ่าวแสนนำแน่เนาะ
เออ
ยืนยาวต่อไป
เออ
ร่ำรวย
โดย
ยอดวิวเนาะ
ร่ำรวยคือกัน
ช่วงนี้ยอดวิวให้ขอให้ปังๆแตกแสนแสนล้านเด้อเนาะ
อื
<laughs> ยอดวิวเลยติวะ
ม
<laughs> เลย
ไปใส่พี่น้องเพิ่นล้างแล้วล่ะบ่รถเฮา
ยกให้ลูกสาวกับเมีย
ได้แล้วบ่เนาะ
เออให้ลูกสาวกับเมียบ่
รถเฮาโอ้อยู่กับลูกสาวกับเมียเนาะ
อ่ามอบต่อบ่
มอบต่อได้นี่
นี่ของนนท์อยู่น้ำแม่ลูกของนนท์
<laughs>
ของนนท์อยู่นำแม่ลูก
อยู่น้ำแม่ <laughs> ของนนท์
เอ อมอบต่อ
<laughs> โอ้จะไปญาติเอาน้ำเพิ่นบ่ล่ะลูก
เนาะ อืม
ไปทำบุญ
ทำบุญ
อ่าไปพวกเราก็ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่ง
อืมไปเล่นปีใหม่ โดย
ผู้ใดติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเพิ่นว่าสิพาไปทำบุญมื้อนี้ก็เนาะไปวัดพี่น้องเอ้ย
อ่า โดยโดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สบายดีเด้อเนาะทุกคน
สบายดีสบายดีก็น้องหล่ะสบายดีก็สบายดีเพื่อนก็
สบายดีกัน
สบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาบัดนี้พี่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดพระธาตุโพนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า หลายมื้อเนาะบ่แม่นหลายมื้อเนาะหลายเดือนเติบบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
สบายดีเทื่อเนาะ
ส่วนหลาย โดยสบายดีอยู่เบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเนาะทางทีมงานเพิ่น อ่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางเบาคำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้
อ่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำจน
อเนาะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
แน่นเออเฮ้ออยู่คือสิบ่ได้กินข้าวแลงหรอกมื้อแลงเบิ่งคักแล้ว
เนี่ยเด้อ
โอ้
กิน
กินแล้วเลย
กินได้ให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 ้คุ้มนะเนาะ
เออแล้วเลย
กิน
แน่นคักอีหลีหายใจจนสิบ่ออก
<laughs> บ่ เอาสบายดีเด้อ
เนาะ
โดยเอ้า
เนาะสบายดีเนาะ
อ่าสบายดีทางบ่าวสวัสดี
สบายดี สบายดีปีใหม่
พามาใช้กูเจ้าน่ะ มีแต่ชายโสดเลยนี่เนาะ
ว่าซั่นแหมข่อยยังสิให้อยู่
เออ
อยู่เนาะ
อยู่ไกลอยู่ติ
เออเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เอออยู่ไสกองเนาะ
เดี๋ยวก็มา
เออ
ตัวเจ้าบ่คันน่ะ
ฮะโอ้ยตกใจเบิด
คือกันจักเนาะ
<laughs> ตัวเตี้ยนะ
รถมาลูกรถมา
คือกันอยู่อ่า
คือกันแบบเดียวกันของเราบ่มีป้ายเด้
เลยระวังรถด้วยด้วย อ่า
เราใหม่เด้ของเราน่ะเอ้ยของเรายังบ่ทันได้มีป้ายเด้
รถใหม่วะเนาะปอโธ่ เนาะ
มีวาสนาได้อยู่บ่นี่เนาะ
อื้อหือ วาสนาเพิ่นเนาะติ
วาสนา
<laughs> เออ
เออบ่คือกันน่ะ
บ่มีฮู้แบบนี้บ่ลูก อ่านมาจังไหนลูกอ่านเป็นบ่นุ่นอ่านเป็นบ่ลูก อ่านบ่เป็นอ้าวไปหน่อยเนาะ
บ่ <laughs> ภาษาลาวก็ยังบ่ได้อยู่นั่นน่ะ
อ่าอันนี้เป็นสติกเกอร์ของทาง อาจารย์พี่น้อยเนาะคนเดินทางนักบุญพเนจร เนาะเอารูป
เบิ่ง
มาติดไว้ในรถพี่น้อยเนาะแล้วก็มีโลโก้นี่พี่น้อย เนาะทางพระอาจารย์พี่น้อย
เบิ่งแม่มัด
เนาะไป
บ่มีนั่นเต่าบ่
เออได้แล้วนี่
ต้องเอาขึ้นเอาขึ้นที่สุดอะไรเรียนว่าดี
ต้องสอดให้มันเป็นเนาะสอดบ่เป็น เออ
เออนี่คนน้อยเราอยากอยู่เพ
อืมไป ย่างเข้าไปบัดนี้ เอาบ่ได้บ่เครื่องเฮา เอาว่าต้าว่าจิเพิ่นเดินทางมานำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮามาฮอดก่อนแล้ว
ฮอดก่อนเข้าก่อนเฮาเนาะ
เออ โดยไป เดินทางเข้าก่อนเอาบัดนี้
มีบ่หมาจะได้เด้อนะแม่
โอ้มักจะได้เด้อ
ยังยังสิไปอีกหม้องหนึงอยู่ลูก
เฮาเฮามาทำบุญก่อนลูกเฮามาทำบุญแล้วเฮาจั่งสิไปหมากสไลเดอร์บัด
ออกออกจากนี่ เอ อ ออกจากนี่แล้วก็จังมีลูกเอ้ย
บอกแล้ว
ไป ไปย่างไป เอออยากลิ้นหม้องจะได้เลอได้ลิ้นอยู่ดอกหม้องจะได้เลอนั่นเนาะ อืม พี่น้องเนาะเอาคันบักเบงกับธูปดอกไม้เนาะ เออนุ่นน้อยเฮากับผู้พี่น้องเอ้ย ใส่เพอย่างดีเลยใส่เสื้อแขนยาวมาโดยเฮียเบิดเสื้อแขนยาวเนาะ <laughs> ตอนสวยๆมาเฮียเบิดเลย <laughs> อืม
ราคาคู่แนวใดน้อนี่เนาะ มัดละห้าพัน อ๋อนี่มัดห้า
มันละห้าพันเนาะ
คู่ละสิบจับลูกจับ คู่ละสิบเอาสองคู่เนาะพอเนาะ
เลยอันนู้นน้อยพร้อมเลยเพิ่นให้เอา
อันนู้นหน่อยเอานี่ เอออยากได้
<laughs> อืมมีธูปมีดอกไม้เนาะ
โดย
ขนมขนมเบงพี่น้องเอ้ย
อันนี้พร้อมเนาะเอาคนละอันเนาะแม่น
แม่น
เออมีถือตัวนี้ลูกจะถือ
อันนี้
ถือว่ามื้อนี้คนแขกคนมาหลายเนาะ
โดยน้องไม้สาม
สามสิบห้าพัน
กับอันนี้
มันตกแล้วด้วยเดี๋ยวเด้อ
พอดีมาถึง บ่ายสองโมงสามโมงพอดี
<laughs> คนหลายมื้อนี้เนาะ
ได้มานี่
แต่เช้าคุณเฮงหลายเลยเนาะเช้า
<laughs> เออปีใหม่เด้เนาะอ่า
มาสู่รดน้ำ
เลย
จับดีๆลูกจับหันขึ้นสิเออจำหันขึ้นแน่นี่โยโอ้
ได้แล้วบ่ลูก อืม
เดินหน้าได้
ยขอบใจเด้อ
ได้
ฮะ
ไม่ว่าหนาฉันดู
โอ้
<laughs>
อยากได้แบบนี้อ่าอยากได้หอยแบบนี้อ่า
อ้าวอ่าไปได้นะอันนู้น
คนหน่อยเฮามูแล้วแล้ว
เอาตีมึงอยู่ลูกลั่นมึงอยู่อ่ะลังอยู่บ่
บ่บ่ หลังนี้บ่ตีตีให้พ่อเบิ่งอีกอยู่เออตีคือเมซ่าตีกินนี่ลูก
ลังบ่น้อ เออแห้งๆลูกแห้งๆแห้งๆเอาอีกวันหนึงอีกวันหนึงโอ้ย <laughs> อร่อยแท้
เอาพอแล้วจะพอแล้วป่ะ
เออไปบัดนี้ไปเออใส่เกิบเจ้าเด้เอาเกิบเด้อ
เดี๋ยวเอาเกือบจะดูหลัง
อืมแพ้กับย่าโพดเนาะ
ฮะ
อ่า
โอเค
อ่าแพ้ไปอ่า
เบิ่งเบิ่งดูไล่คุบกันพี่น้องเลย
เออไปพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปทางในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศก็หลายผู้หลายคนเพิ่นมาอ่าทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะต้อนรับปีใหม่หลายผู้หลายคนเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็นสถานที่อ่าวัดพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยที่แขกคนมาหลายพอสมควรเนาะม่วนบ่ลูกม่วนบ่ม่วนบ่มาให้เออคนใหม่อยู่ห่ะเออ
บ่ลูก ดอกไม้ อ้าว
ช่วงมาพี่ทางอีกลูก
มาพี่ลูกมาพี่
ไปมาทางนี้
ไปนั่งน้ำแม่พี่ลูก
ช่วงตอนเวลาอ่าสามโมงบ่พี่น้องเนาะช่วงสามโมงเลยสามโมงแลงพระธาตุโพนนะพี่น้องเด้อเนาะอ่าคนก็มาหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็บ่บ่บ่หนาวเนาะพอดีอุ่นพี่น้องเอ้ยตอนอ่าสองสามโมงตอนตอนเช้านี่หนาวเนาะมาพี่ก่อนดูมาจุดพระมาจุดธูปก่อนจุดธูปก่อนเนาะอ่าเนี่ยเป็นป้ายพี่น้องเอ้ย น้อยๆเฮาจูดเองเลย เออ ใช่น่ะ
จับจับซี่ขึ้นสิลูกจับซี่แบบนี้ลูก
<laughs> จูดเองบ่
พอแล้วพอแล้ว
จุ่มกัน อืมมาคอยสิจูดเองตัวนี้
ได้บ่ลูก
โอ้ยลอง ยังบ่ได้ลองพอจุดให้ไหม
พอจุดให้ลูก
ครับ <coughs>
เอาตัวนี้บ่ อ้าว
เคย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  ใหม่แล้วใหม่มือ เออเธอดูเออเธออยู่ร่มลูกเออมันสิใหม่มือได้เด้อ นี่จุดธูปก่อนนี่ จุดธูปก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคไปพี่น้องเนาะ แต่ทางเราก็สิเข้าไป กราบไหว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พระธาตุโพนเนาะพระธาตุ อ่า จำบ้านพี่น้องเลย อ่าโธ่เนาะ ต้องเลยเวียนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเวียนสามรอบพี่น้องเลย เนาะ อ่าน้อยๆเฮาก็ อ่า เนาะ <laughs> พา ทาง อ่าครอบครัวมาก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะทางอนนท์น้อยเฮาแน่ แม่นนท์หลายคู่หลายคนเนาะกลับ มา นี่น้อย <laughs> ไปลูกย่างไปเรื่อย เออ
ได้ออกนอกเด้อเด้อ
เอาพี่น้องเนาะครบรอบสามรอบแล้วเนาะ อืม อ่านุ่นว่าบ่กล้าลูกแต่ว่ากล้าตีโลดว่าซั่น เออ
หนึ่งสองสามสามงาน
อื ม
สาธ
ส
ุ
อ่า
าธุเนาะ
ธุมีแฮงเด้อ โดย
ไปไปทางนี้ต่ออีกพี่น้องไอ้บ้านนี้เนาะ ทางอันนุ่นน้อยเฮา นนพี่ว่าดู ลูกข้อใหญ่บ่ ข้อใหญ่นุ่มรู้ถึงบ่นี่ดู ถึงบ่ อ่า อ่า มันปล่อยยังลูกมันอยากปล่อยยัง มันอยากปล่อยยังลูก อืม มาเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเนาะ มีปลาหลายบ่อยู่นี่ มีปลาหลายบ่เนาะ อ่าอ่า อ่า ระวังเด้อระวังตกเด้ เออ ปล่อยปลาเราต้องไปเอาชื่อปลาก่อนมาปล่อยไป เออ เออเออปลาให้หมด
ซื้ออาหารก่อนบ่
เออไปซื้ออาหารก่อนไป โดย
นางนะไว้นางนะ
ซื้อปลาก่อน
เบิดแล้วบ่ปลายังเหลือถุงหนึงอยู่ ถุงเดียว
<laughs> เนี่ยตัวเดียวเนาะ
เหลือแต่ปลาเอียงนี่
อ่าปลานี่เนี่ยปลาปากปลาอย่างเนี้ย
อืม
อ่า
เอียนบ่มีเนาะ เบิดแล้วเอาบ่ยังเหลือถุงเดียว
อืมแล้วปล่อยอ่า
ให้อานนท์ปล่อยเนาะ เอาไป
ได้คือกัน
เอออาหิวเอาลูกแต่ไปเอาหัวอาหาร
เอาห้าพัน อ่า
ไปไปเอาหยอดเอาหัวอาหารอยู่พุ่นบ่เบิดแล้วบ่โอเค เดี๋ยวพาลูกไปเอาหัวอาหารก่อน เอาหัวอาหารก่อนลูกมาแล้วปล่อยแล้วว่าจะเอาอาหารให้ปลาแล้ว ไปลูกไป
เอาอาหารปลาก่อนเนาะ เออ
อ่ะหยอดลงสองใบ เอาสองถุง
สองถุงบ่
เอาสองถุงอ่ะหยอดลงสอง
เออ
พับก่อนลูกพับก่อน
อาหารปลาเป็นอะไรเนาะ
อ่าพับก่อนลูก
หำหำ
พับ <laughs> บ่น้อยแบบนั้นก็ได้เบิ่งแม่พับให้เอานี่เอาแบบนี้ นี่นี่แบบป้อนลงมาแม่พับให้ เอาตัวนี้ป้อนก่อน ได้บ่ลูกได้บ่เออเอาเอาตัวนี้อีกบัดนี้อ้าว เอาสองถุงพอบ่ พอเนาะโอเคไปเนน้ำพอได้ลูกเอาถือเอาลูกอ่ะ
ไปพอ ไปจะเทื่อแล้ว
เออ
ไปพวกลูกนี่นะ ถ่ายเลยพ่ออยู่ไปเย็นพวกลูกไปถ่าย
อืม
อ่านเบิ่งอยู่เพิ่นว่าแนวใด
ระวังจะก้มหลายได้อดูโลตกเลย
เร็วหันมา
อืม
หนึ่งสอง
นอนนอนอย่า
เร็วพี่เอ้ยแม่
โอ้ยอย่าเฮ็ด
เออได้ซื้อขนมให้บ่ ไปซื้อไปไปบูชาไปมี
สิบ่ พอดีมือ
หัวอาหารบ่มีบ่ ซื้อใส่
นี่อ่ะ มันจับก่อน ลงพี่แล้วลูกลงพี่แล้ว
ถ้ามีหัวอาหารกับหัวอาหารนั่นเด้อ
ว้าย นั่งอยู่ตอนนั้น ให้ไว้
เก็บไว้ถุงมันเถอะ
ไปไปไวเด้อ
คุณเห็นนุ่นหนวดปลาดุกปลาดุก
อยู่จ่อได้ด้วย
หนวดปลาดุก เออ
แม่นี่เอ้ย
พี่พี่ลูกพี่
ยืนจ่อได้ด้วยช่วยสรุปตรงนี้เด้อยืนจ่อได้เด้อ
นี่ลงนี่ในหนวดปลาดุกลงเด้
ไอ้มียังไปซื้อลูกไอ้มี
อุ้ยว้าว มีปลาใหญ่ เห็นว่าเห็นว่าลูกเห็นว่า เทลงไปเลย
ต่างกันเดียว
เห็นเลยในปากใหญ่
อืม
ปากใหญ่วะนะ
อืม
เชียงใหม่
ไอ้ไม่นี่หิวเอากระเป๋านี่ลูก
เพลง
อืม
โอ้
หิวเอานี่เออ
ยไปปากสไลเดอร์
<laughs> เออ เออแต่ว่ากินได้เลยเด้อ
ได้ไหมพี่ลูก
ปล่อยไปอ่า
อย่าไปใกล้เลยลูก
<laughs>
ไม่นี่ยืนนี่หนึ่ง
เออ
เรื่องพวกนี้ปลาดุก
สองสาม เบล
<laughs> เออ <laughs> เออเนาะ
เบล
<laughs>
ไอ้เบล ไปไปไปซื้อหัวอาหารมาเกลือปลาปลา
อ่า เออจะได้หวานบ่ ให้ได้อยู่ตรงนี้เด้
ยกนิ้วกัน
มึงเนี่ยนุ่นโอ้มึงเนี่ยเต่า
หนึ่งสอง
อืม
เต่าเต่าเต่า
อาหารลูกต้น
ว้ายเต่าก็กินขนมมันเนาะ
เดี๋ยวจับไปดู
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโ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 ยมันจะชอบคนหน่อยได้อ่ะดิเออ
เต่า
<laughs>
เต่า
เออเจ้าก็มีเว้ย เออ
นี่มาแล้วขนมมาแล้ว
เต่าก็มี
ไปหามาคนละ
อย่าเอามือ
อืม
ทงไง
ใกล้ๆมันได้ดูไหมมันฉวบมือเด้
แบ่งกันลูก
เออ
มาเลยไหมนะ
เต่าเต่าก็มี
หายเบลน้ำทงหนึ่ง ไปว่านนะป้าลูก
เบิดบัดนี้เนาะ
นี่ว่ามาเห็นแล้วลูกเออมินิสาวสองมาฝากแกหาย
เพิ่นบ่มักปานใดเนาะขนมเนาะเอ้า
เนาะทิ่มหันก็ดูเพราะว่าไปทิ่มใส่อันพอขยะ
ถิ่มขยะพุ่นมีถุงขยะอยู่ลูกหล่ะไปไปถิ่มขยะพุ่นไป
เออ ไปไปบัดนี้เนาะ
ไปแล้วไป
เออ
ให้ไวๆเด้อ
อ่า ฮ่า <laughs> ไปบ่ได้ปล่อยปลาบ่เจ้า <laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่จังซั่นเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่แสนสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเนาะอ่าก็สิได้พานนท์ อ่าเลาะเล่นเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีแรงโชคดีปีใหม่ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ